สวัสดีครับวันนี้ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ อยู่ที่พัทยานะฮะ มาดูแลรถนะครับ หลังการขาย ก็มีระบบน้ำมันเครื่องนะฮะที่ซึมลงพื้นเราก็วิ่งมา มาเช็คให้นะครับ
ต้องบอกว่าครับต้องกลับมาของ
กล้องตัวนี้ก็จะมัวนิดหนึ่งนะฮะขออนุญาต นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่อยู่ที่พัทยานะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะฮะ บอดี้ สองพันสิบเจ็ด นะครับ
เกียวโตครับรุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้เช็คบ่ได้
นี่ก็ลูกค้าแต่งเพิ่มก็มีจอ Android นะครับ สิบ นิ้วนะฮะ ลูกค้าซื้อสั่งมาแล้วก็คอนโซลนะฮะ ตัวนี้เป็นพรมนะครับ ลูกค้าสั่งมาเพิ่มนะฮะ นี่อันนี้แค่แค่เบาๆนะครับ ยังยังเยอะอยู่นะที่จะแต่งก็ ล้อแม็กก็จะใส่อยู่ เป็น แต่วันก่อนนี้เห็นเขาโพสต์ขายในเฟซนะครับหมื่นกว่าบาท ล้อของปีอ่าเอสปอร์ต นี่นะครับ แผ่นก้อนแผ่นกันความความร้อนนี่ก็ ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทเลย เก้าร้อยถึงพันสองรุ่นนี้ สั่งเดี๋ยวผมจะให้เฟซเขาได้เลยแล้วก็ส่งมาที่นี่เลยใส่เอาเองมันมีหมุดมาให้พร้อม เดี๋ยวผมจะแคปให้แล้วสั่งเอานะเขา นี่นะครับวันนี้มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับถึงประมาณตีสามกว่านะครับ ก็กลับไปบ้านนะฮะ พรุ่งนี้ก็จะลงมาก็กรุงเทพอีกนะครับ สวยนะฮะอันนี้เป็นตาไฟแบบงานดีเลยนะครับนี่ นะครับ สวยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนะสำหรับคันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตเจ้าของรถนะฮะ นิดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับอยู่พัทยากลางนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ พัทยากลางนะครับ ก็มีปัญหามีน้ำมันลงพื้นก็เป็นโอลิงครับโอลิงมันขาด ไม่ไม่ขาดก็มันจะประมาณแข็งตัว รู้สึกว่าเจ้าของรถเขา อ่าจะไม่เคยไม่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 เปลี่ยนมานะครับ ก็เปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องแต่กรองไม่เปลี่ยนหรือกรองมันอาจจะเอาออกยากแต่เขาก็เลยไม่เปลี่ยนให้นะครับ รถมันมาถึงประมาณช่วงประมาณสองสองทุ่มกว่ามันเลยเช็คไม่ทัน นะครับก็เสียเวลามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อยู่พัทยานะฮะตอนนี้เจ้าของก็จะไปทำงานแล้วนะฮะ มาแต่เช้าทัน นี่นะครับผม ก็โอ้สวยอยู่นะฮะสวย ดูคลิปจบแล้วฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็จะเดินทางกลับอีสานแล้วนะฮะตอนนี้เสร็จแล้วเสร็จภารกิจแล้วนะครับผม ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผมก็เลย ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับทำนิดหนึ่ง ไฟท้ายก็ตัวนี้ก็มีขายนะครับ ห้าร้อยกว่าบาทสี่ร้อยหรือห้าร้อยนี่แหละประมาณนี้ครับไม่เกินนี้นะครับ กะว่าจะซื้อมาให้อยู่วันนี้มันมันผมไม่ได้ตีเข้ากรุงเทพนะครับอันนี้ผมมา สายสระแก้วนะครับผม คลิปนี้นะฮะขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ